ครับผมกิน หอมเนยแล้วก็หมักหมูนะครับ
ได้เลยหมูกระทะวินเทจจ้าร้อนๆเลย
สวัสดีนะครับผมยาวจากตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับก็อยู่ที่ร้านหมูกระทะวินเทจนะฮะ ร้านนี้ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่าเขาขายกันยังไงนะฮะเดี๋ยวตามผมมาครับผม ลูกค้ารุมเลยนะครับร้านนี้ ก็มี ชุดเล็ก50 บาทชุดกลาง60 บาทชุดใหญ่100 บาทนะครับ ลูกค้าเยอะมากครับ
มาทางนี้เลย โอ้โหน้อง
อันนี้เป็นหมูส่วนไหนครับ
เป็นสะโพกครับผม
เป็นสะโพกนะฮะ โอ้โห ลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้
เปิดทุกวันครับ
ครับ
เอาไม่ทันทุกวัน
มีสี่ราคานะพี่เนาะ
ใช่ครับมีสี่
ครับผม
ลูกค้าได้แล้วค่ะจัมโบ้ค่ะ
มีจัมโบ้ด้วยนะฮะโอ้โห
ค่ะ139นะคะ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้ม หมูกระทะนะคะน้ำจิ้มเอาจะเอาสามรสนะคะ
ครับ
อ๋อมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็ม เอาเป็นถ้วยเล็ก
มี 3รสเลยนะครับ
อ้าว
ถ้วยเล็กนะคะ
ถ้วย50ครับ
แล้วก็ถ้วยเล็กหนึ่ง
อันนี้มีขวดนะครับวางขายหน้าร้านด้วยนะฮะ อันนี้ส่งขายไหมครับ มีส่งไหม
ขายเป็นขวดค่ะลูกค้าน้ำจิ้ม
ครับผม
ส่วนมากจะขายหน้าร้านอย่างเดียวเลย
ขายหน้าร้านอย่างเดียวนะ
ค่ะ
น้องสั่งแรงครับสั่งได้เลยนะเชิญจ้า50 60 100ได้ครับลูกค้าจัมโบ้ก็มีนะครับ ใส่กล่องเนาะ
ได้ค่ะ
หมูกระทะวินเทจครับผมสั่งได้เลยครับใส่กล่องใส่ถ้วยได้จ้า น้องสาวสั่งยังครับ
เอา ชุดเล็ก
ใส่กล่องใส่ถ้วยครับผม
เอาใส่กล่องค่ะพี่
เฮ้ยหนึ่งกล่องเลย มีของเพนด้าด้วยพี่เลือกเลย
อันนี้คือจะย่างใส่เนยด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นย่างเนย
ครับ แต่หมูนี่คือเป็นเราหมักมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานเลย
ครับผมก็คือ ย่างให้นะฮะ พร้อมทานเลยนะครับ
ของน้องได้แล้วค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ของพี่คือเท่าไหร่นะคะ
100
เล็กหนึ่งนะคะ
101กับ100กับ51แป๊บนึงเด้อ เราหมูมือนี่กันนะพี่ ไม่ทันเลย
ทำไม่ทันลูกค้าเลยนะครับพี่ จะเป็นร้านหมูกระทะวินเทจนะฮะ ตลาดเซฟวันโคราช
สวัสดีครับสั่งได้เลยครับหมูกระทะวินเทจจ้ะพี่
มีกี่สาขาครับพี่
มีสาขาเดียวครับผมอยู่นี่ครับ
สาขาที่นี่ที่เดียวนะ
ใช่ครับ
ครับผม น้ำจิ้มสามรสเขานะฮะอลังการมากนะฮะ
น้ำจิ้มแบบวินเทจเลยพี่
นี่นะฮะอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
กินแล้ว
สามรสนะฮะเป็นสูตรทางร้านเลยใช่ไหมครับ
สามรส ทางร้านเลย
ครับผม
ทำคิดเอง
โอ้นี่คือเขามีไลน์แมนด้วยนะฮะมีฟู้ดแพนด้านะฮะโทรมาสั่ง คือเขาวิ่งมารับที่ตลาดเลยนะครับเบอร์090นะฮะ
เอาหมูไข่ดาว
256 3157นะครับ ในเขตตัวเมือง โคราชนะครับ ครั้งหนึ่งทำประมาณกี่โลครับเนี่ยถึงโลไหมครับ
ไม่เนี่ยไม่ถึงหรอกครับพี่ประมาณครึ่งโลได้พี่
ครับ ครับผม
ถ้ามันโลนึงมันผัดยาก
ครับ หอมกลิ่นหมักหมูแล้วก็
เนย
เนยนะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับ
ของพี่100กับ50ได้แล้วค่ะคนละครึ่งไหมคะ ได้นะคะ
ก็จะมีข้าวโพดนะครับแล้วก็จะเป็นวุ้นเส้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น กะหล่ำใช่ไหมครับ ฮะอ๋อคือมีตา โลโก้ร้านด้วยนะครับ หมูกระทะวินเทจนะครับ เรือนะครับ
ค่ะเข้าแล้วค่ะพี่ อันนี้ของพี่นะคะขอบคุณค่ะ ของพี่ได้แล้วค่ะ คนละครึ่งนะคะค่ะ
กระทะวินเทจจ้าร้อนๆเลย
นี่ค่ะพี่สองกล่องนะคะ 50 มีสอง
ถ้าเป็นกล่องสีดำกล่องเท่าไหร่ครับ
50ค่ะ
50 บาทนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
50 บาทนะครับปริมาณ50 บาทนะครับ
ค่ะ
ได้เยอะนะครับทุกคนนะครับ
กระทะวินเทจครับร้อนๆเลยครับสั่งได้นะครับ
หมูกระทะนะครับผม
ค่ะ อันนี้ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
วินเทจนะฮะ ไม่ต้องย่างเองนะฮะทางร้านย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นงาขาวนะครับ
ค่ะงาคั่วแล้วค่ะ
ครับผม อ๋ออันนี้คือคั่วมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคั่วแล้วมันจะมีกลิ่นหอม
มันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พี่เป็นหน้าร้อนหน่อยนะ สวัสดีครับน้องสั่งได้นะ
ลูกค้าได้แล้วค่ะ
ได้จ้า
ค่ะ
ขายดีลูกค้ารุมเลยนะครับทุกคนนะครับ
คนละครึ่งไหมคะ
เชิญจ้า พี่ครับ60ใส่ถ้วย 60หนึ่งถ้วยนะ
โอนได้ค่ะ
ของน้องนะครับมาด้วยกันไหม สั่งได้เลย
ของน้องสแกนได้เลยนะคะ เอาชุดเล็กสองค่ะ
เลข2เนาะ
ค่ะเลขสองนะคะ
ใส่กล่องเด้อเลข2กล่อง ของน้องเพื่อวิ่งหลัง
ตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับชุดเล็ก
ค่ะอันนี้เป็นถ้วยค่ะแบบเป็นถ้วยทานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นถ้วยนะครับ นะฮะ
ของลูกค้าที่สั่งไว้เนาะ
พร้อมทานเลยนะครับ
ได้
น้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้ม3รสเลยนะครับ
ค่ะ น้ำจิ้มหยิบเพิ่มได้นะคะ
หยิบเพิ่มได้เลย
นะฮะสุดยอดมากครับ
ของน้อง50 หนึ่งกล่องใส่กล่อง
ของน้องใส่กล่อง ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ลูกค้า50ใส่ถ้วยของใครคะ
นี่สั่งไว้เขาสั่งไว้
พี่เขาโทรมาสั่งค่ะค่ะลูกค้าแป๊บนึงนะคะ
อันนี้คือขายดีทั้งหน้าร้านทั้ง LINE MAN
ค่ะมีแก๊ปมี LINE MAN ค่ะมีแพนด้า
Grab แล้วก็ foodpanda ด้วย ครับ โอ้โห สุดยอดมากนะฮะวิ่งเข้ามารับถึงในตลาดเลยนะครับ
ได้ครับหมูกระทะวินเทจจานร้อนๆเลย
ขายดีมากนะครับแต่ไม่มีสาขานะครับมี ที่เดียวนะครับ
มีที่เซฟวันที่เดียวค่ะ
ครับผมกิน
ได้เวลายังดี
หอมเนยแล้วก็หมักหมูนะครับ
ต้องหัดตัว
หมูตัวนี้ทำไมหมูเยอะจังครับ
100ค่ะ
อันนี้100นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม โอ้โหให้เยอะเลยนะครับ100
ได้
นะฮะทำไม่ได้อยู่เลยนะครับพี่
ครับผม สั่งได้เด้อหมูกระทะวินเทจจานร้อนๆเลย ของน้อง50ไหมครับ ที่สั่งไว้นะจากผม
วันนี้ลงหมูกี่โลครับพี่วันนี้
ตอนนี้60 โลที่เอามานะ
โอ้
ที่ว่าผมมาขายวันนี้ว่าเหลือทุกวัน
ครับผม
ไม่หมดหรอก
ครับ วันละ60 โลเลยนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ
เอามาขาดมาเหลือ
ครับผม
ของลูกค้าใส่กล่องนะคะ
เผื่อขาดเผื่อเหลือนะพี่เนาะ
ใช่ครับ สั่งได้เลยหมูกระทะวินเทจจานร้อนๆเลย
จ้า มีไข่ด้วยใช่ไหม ของน้องแพนด้าใช่ไหม
ถ้าเพิ่มไข่ใบแล้วเท่าไหร่ครับพี่
10 บาทครับผม
10 บาทนะครับ ไข่รูปหัวใจนะ
ได้
อ๋อไข่นี่คือใช้วิธีการเบือนไฟนะ
ไม่มีที่สุดเลย น้องสั่งได้เด้อเชิญจ้ารับไปไหนดี
เอาชุดกลาง
กลางเนาะใส่กล่อง กลางเพิ่มเป็นกล่องเด้อ ลูกค้าสั่งยังครับ สั่งแล้วเนาะ สั่งได้เลยนะครับลูกค้า
เดียวนะคะ
ขายดีเลยนะครับทุกคนนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับ
ของน้อง ของไม่มี
ร้านหมูกระทะวินเทจนะครับพิกัดที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม